จริงแล้ว
มันผิดแล้วบ่เคยได้
มันกับผ้าเรียนเดี๋ยวมัน
ผมมาเยี่ยมแม่โมครับผมมาให้กำลัง
ก่อน ว้ายดีแล้ว
คุณน่ะคุณน่ะดูดูดู ดูเฮ้ย ก็ได้กินครับก็ได้กินผู้สาวครับโอ้ยกินกินเออแม่โม โอ้ยแม่โมบ้าบ้าบ้า เอ้ยหักแล้ว สวัสดีค่ะ
ทาร่าก็มาให้กำลังใจ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ
อ๋อใช่แบบพี่สั่งหน่อยเรียนถอยเลยเลยจ้ะ นั่นถอยถอย
ตอนแรกให้พ่อเปาทายพ่อเปาพ่อทายเนาะพ่อเปาบอกว่าสิเตรียมถาจับช้างหน่อยอันสิแลนว่าท่านว่า
ฉีดน้ำมาเลยเลย ฉีดนี่โว้ยไล่จับกันหมดเลย
นี่ฉีดน้ำแล้วฉีดน้ำให้ผมแล้ว พ่อคุณอาบน้ำให้ผม เฮ้ยกินน้ำครับกินน้ำ
น้ำมีก็มี
เอ้ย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 โอ้ยอย่าดึงอย่าดึง <laughs> ไอ้อันนี้สิฮักมิ่ง บ่ได้ยาวบ่ยาวบ่ยาวสายยางบ่ยาวลูก
พอแล้วพอแล้วจิคือแข้ง คือเลย
คุณน่ะ
อีก
คุณน่ะ เออ
แต่ว่าเฮาเฮาจับปุ๊บมันก็บ่ได้ยากเนาะเพราะว่าเขามันฝึกงานแบบ เออมันผิดแล้วบ่เคยสร้างโบราณ
มันได้กับผ้าเรียนเดี๋ยว
ผมมาเยี่ยมแม่โมครับผมมาให้กำลังใจแม่โมนะคร
ก่อนบ่ ตื่นปีใหม่แลนออกัเฮียนอยู่
บ มาให้ น้อง คลอดง่ายๆนะคะปลอดภัยทั้งแม่และลูกเลยนะคะ
จำมือนั่นแล้วเรียนจนเมื่อย สิพาไปโรงเรียนบ่ได้ผูกข้อแม่ ได้ยินเสียงมอไซค์แม่ไล่ตามไปถึงแม่ถึงลูกเลยบัดบุกป่าบุบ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 
ไปแล้วไปแล้วพากันไปทางไหนเนาะ ไปทางไหนเนาะ แม่โมกับหมิ่งนี่เนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว บ่ ตกมันอยู่มือนี่ แม่ มาเสียมิ่ง แต่ว่าตกมันเสมอเสียมิ่งต้องมียาซึม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขียวไอ้เพื่อนเขียวโมเมจ๋า
เฮ้เฮ้เฮ้
กอกน้ำเพิ่นเด้อนั่นเด้อ
เฮ้ย
กอกน้ำเพิ่นเด้
โอ้
มันสิฮักเด้มิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เออเบิ่งหลังมึง
เฮ้ย
หลังเป็นร่องแล้วครับหลังเนี่ย เนี่ยเป็นร่องแล้วครับ
เป็นร่องน้ำมึงเล็กเลยนะ
เป็นร่องแล้วร่องน้ำแล้ว
เป็นร่องมึงเล็กเลย
เออจับหม่ำไง
<laughs> เต้าอ้วน
ตดอีก
พุ่นน่ะ <laughs> นี่เนาะตดแบบหน้าตาเฉยอย่าง
ไป ไปนั่งบุญแล้วไปนั่งบุญแล้ว มองก่อนมองก่อน ว่า บ่กล้าไปไกลหรอก กลางทิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไม แม่นทำไมอยู่บ้านนี่ไปดูแล้วเขาป้าเหมือน สวัสดีครับ สวัสดีทุก
กำลังใจครับ
บ่คือคืนเลยแม่นู่น
เออ เออแม่โมได้กำลังใจดีแล้วเสียมิ่งนะกำลังใจ
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ <laughs> เพิ่นน่ะเฮ้ย
แม่หางดี เออได้ความอบอุ่นนะครับ
แม่โมครับ
ก็เอ็นดูกันนะครับ
เดี๋ยวก็รุดรุดออก
รักมีความรัก
ปุ่นน่ะกินนม
ดูอ้อนซึ่งกันและกันนะครับ
กินนมก่อน
อย่าไปเศร้าไปดำหน้าเนี่ยเดียว
เออนี่ถูกคอกันนะครับแม่หางดีกับทางแม่โมครับถูกคอถูกใจกันมาก
เศร้าไปดำหน้าเดียว
เพิ่นน่ะ
เศร้าไปดำหน้าเดียวเศร้าไปดำหน้า
เธอ เธอขอดเธอเจ็บท้องบ่
คุณหลายๆเด้อ
พังหางด
หลายๆเด้อแม่หางด
ี
ใจแล้ว
ีมาให้กำลังใจ
บ่เจ็บดอกเธอบ่เจ็บดอก <laughs> แม่หางดีว่า ฉันก็ตื่นเต้นแท้แม่โมว่าจั่งซี้ ฉันก็ตื่นเต้นแท้
น้ำขึ้นแก่แก่ครับผม
รุ่นยังไง
ออกน้ำขึ้นแต่ว่าจะมี ฟ้านะ
มิ่งกินนมถึกเต่าบ่น้อมิ่ง
เออฝนฟ้านี่
มิ่งกินนมถึกเต่าบ่
หมู่บ้านร่มแห้ง
หมู่บ้านอยู่นี่บ่ตกแต่หมานี่
อุ้ยบ้านห้องไปยังแห้งอยู่เลย
อยู่นี่บ่ตกเลยนี่
บ้านร่มไปแสนเลย
เออหมูก้อน
พากันเอาผม
หมูก้อนว่าหมูก้อน
อยู่หมู่บ้านก็ตกอยู่บ้านก็ตก
พากันเอาผม
ตึกอ่ะข้าวเดียว
ผมน่ะดึงดึงอันอ้อมสร้างไปไหม
เออ มันหนาว
นี่เด้นี่ออกมาออกปึ๊บบายมาฝนนำเลย
อ่ากินนมอยู่
ได้เอาไปไว้ใต้รางเฮียนเอา
อันนี้ก็ออกยังไม่กัน
ออกยามเช้าเนี่ยหกโมงนั่นเลย ออกยามเช้ามันหกโมงสี่สิบ
กินนมครับกินนม
ตก ตกบ่ายมาฝนตกน้ำบึ้มบึ้มแบบน้ำไหลบ้านสร้างเลยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะได้เอาไปไว้ใต้รางเฮียนเอาผ้าห่มมาห่มไว้
อุ้ยดูดนมแสดงว่าหิวหิวแห้งค่ะหิวนมแห้ง เฮ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะไปเฟียแม่โมอีกแล้ว
โอ้ออกมานี่แหละเขาเห็น
โอ้ยพุ่นน่ะ โอ้ยติดติดต้นไม้ไปบ่ได้
เห็นตาย
ดูดู ไปบ่ได้
สอง
ไปเบียดแม่โมอยู่โอ้ยมิ่งเอ้ยมิ่งพุ่นน่ะ
ไปลองทดสอบนมก่อนที่ไหลไหม
เอ้ยอยากเล่นน้ำครับอยากเล่นน้ำ
เออขอกินนมก่อนเดี๋ยวนี้
อยากหยอกครับอยากหยอกพุ่นน่ะ
นี่ก่อน
อุ้ยพอควันแม่ควันก็หลายแต่ครับ
คนหลายนี่มากเด้เพิ่น
เออผมมักครับ
ขอกินอย่างเดียว
โอ้กินหอดครับสวัสดีครับผมครับพ่อครับตอนโมเมผมนะครับ สี่ปีเท่านี้
กี่ปีนะ
ก็
ตัวน้อยเถอะ
เอาก็อย่างที่รู้กันครับ
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
กินแล้วพายนะ
ก็ขอกินน้ำพายครับ อันนี้แค่ขวบหนึ่งครับเกือบจะถึง
อันนี้กินไม่คายขนาดอ้อยขนาดอ้อยแข็งว่ะเห็นใครพูดนะ อ้อยบ่ค่ายเพื่อว่าบ่ค่ายไม่เห็นค่ายอยู่บ่ ค่ายดิ
ยำยำ
มาอยู่
เพื่อเอื้อออกสิเพิ่นยำ
ใครที่
ไปเอาอันกระถางอันนี่ยังอันเพิ่นออกเลยเด้อนั่นเด้อ <laughs> เดี๋ยววิ่งพังหมดเลยได้นี่
ว่ายาหวานจะไปปลูกข้าวไว้
<laughs> โอ้
ช่างพังเลยนี่
<laughs> ผมเป็นช่างพังเลยนี่เอ้ยบอกขึ้นนะ
เพราะว่าง่าท่านออกเป็นช่างพัง
พอแค่นี้เดียวเนาะ
เห็นบ่
แม่นเดี๋ยวง่าออกยังเป็นสั่งง่านี่เป็นสั่งพังอยู่เ
อืมพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เปลืองกินไม่เยอะนะไม่ไม่อิ่มไม่ทีนะ
พราะท่านมีง่า มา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 
พูดแม่แม่โม่อยู่พูดแม่มิง
อย่าไปยุ่งกับต้นไม้เพิ่มตรงอุ้ยมึงนี่แม่
คุณแม่ไปเรียนน้ำแม่โม่ไปถามเรื่องน้องสิออกไงบ่ไป
แม่เออไปหาแม่โม่แม่
ไปไปไป
สื่อสารกับน้องมันถอยไป
ไปเล่นทรายพุ่นไปแล้วแล้ว
ไป
ไปมาจะมาถามแม่มู
เออ
ไปถอยไป
ขอบคุณครับ
<laughs> บอกขึ้นว่าใส่ว่าสิมาถามแม่โม่ย่างเล่นอยู่เพิ่นว่า
งอไม่เพิ่นอีกแล้ว
ย่างปวนอยู่เพิ่นว่าเอาเอาเอา
โอ้นี่ก็เกิดไม่นี่แม่เกิดบ่ใหญ่
เอ๊ะ
เสียงรถไถอะนะเสียงรถไถนะ เสียงรถไถนะนะสิแล่นไปทางใดดอกเด้อบัดนี้ที
นี่นะถ้ามีนมไม่ได้อยู่นี่หมดเลยสวัสดีครับผมสวัสดี
พูดเอาไปเล่นซ้ายพุ่นแม่
บ่เหรียญ
มาถามข่าวถามข้าวมีโม่ครับผมไม่ได้จิคอดวันนี้อยากเบิ้งน้องอยากเบิ้งหน้าน้องแล้ว
คนหลายไปนี่
มิ่งหนูว่าอยากเบิ้งหน้าน้องนะครับ จังได้ก็ให้พ่ออ้วนคลอดมือพ่ออ้วนหยุดเด้อ อย่ามาคลอดมือพ่ออ้วนมาหยุดเด้อมาเด็กมาเด้อ
เออ
ไปไหนกัน
นั่นนั่นนั่นสิไปทางไหนเนาะวิ่งเนาะ
เออไปจอลูกสาวเขาบอกจอลูกสาวเขาบอก
ยางปวนยางปวน
โอ้ย
เฮ้ยพ่อควานของแม่พังน้ำฝนนะคะเอ้ยน้ำหวานนะคะโทษที พังน้ำหวาน ดูเฮ้ยได้กลิ่นสงสัยได้กลิ่นนะคะ
นะครับ
มาถามข่าวเหมือนกันนะคะมาถามข่าวแม่โมนะคะ พ่อควานพังน้ำหวานนะคะ
ไว้นี่เดียว
พุ่นน่ะพุ่นน่ะดูดูดู ดูเฮ้ย คือได้กินครับก็ได้กินผู้สาวครับโอ้ยคักแน่
หาน้องอย่างเดียวเลย
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เป็นมือเพิ่นนี่บ่ได้เด้นี่สร้างกินแน่นี่
<laughs> เออเออ
ตัวหน่อย
ไม่
ไป
โอ้
เอ
ย
ว่าเนี่ยเพราะว่าต้องฮักแน่นอนมาต้นเลยมัน
้ย
<laughs> ต้นไผ่เพิ่นสิอยู่
เขา
อยู่ฮอดมือใดนี่
ว่าทำไมอย่างเดียวเลย
เฮ้อ โอ้ยหนอปวนแท้หนอ
เออเฮ้ยฉันลูกใครแต่ฉันลูกใครนะ
แม่โมมาแล้วแม่โมมาแล้วเด้อ
เฮ้ยลูกใครนะ
แม่โมบอกว่าอย่ามาเล่นแม่โมบอกว่า
มันเล่นยังกับซ่ามันปล่อยมัน
เฮ้ยน้องไม่เพิ่นกำลังเกิดไหมนี่แม่ เอ้ยเอ้ย
<laughs>
เฮ้ยแม่โม่ถอยถอยถอย
แม่โมก็กินคือกัน แม่โมก็สิกินคือกันนี่นี่นี่กินกินเออ
เอ้ย
แม่โม โอ้ย
ครับครับ
แม่โมบะบะบะ
เอ้ย
เอ้ยหักแล้ว
โอ้
หักแล้วพุ่นน่ะ
สงสัยเอาไม่ลูกไส้กินมา
โอ
แม่น
เออเอ้อเออแม่นอยู่
สงสัยเห็น
สงสัย
ลูกไส้อยากวะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้โหขอบคุณครับแม่โมครับ
แม่น เจอแล้วเนี่ยตัด
ขอบคุณหลายๆครับ
เห็นลูกชายอยากกินครับก็เลยโน้มไม้ทั้งทั้งต้นเลย
อือหือ
มีโมบอกอ๋อลาจ้ะ
เห็นลูกไส้อยาก
ของแม่ดอก
อืออืออือ
นี่นะ ของแม่ดอกของแม่ดอกอะไร
อือฟันเลย อือหักแล้วเนาะ
เอาเอา
<laughs>
ไหนๆกันไหนๆแล้ว
มิ่งเป็นเหตุสังเกตได้
ในโม่บอก
อย่าอย่าให้ต้นไผ่ออกนะ
ไม่ บ่ขาดแล้วมันนี่
บ่แม่นมีดวัดได้ล่ะ
<laughs>
ไปกรุงเทพ
โอ้พุ่นนะพุ่นนะเพิ่นเอาอันขึ้นไว้ทั้งหัวเพิ่นแหม่อู้ยมิ่งไอ้มิ่ง
ตัวนั้นเนาะ เป็นเนื้อ
มิ่งเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ ต้นไผ่ต้นนี้ถ้ามิ่งไม่มาก็ไม่หักนะคะ ใช่ไหม <laughs>
ไม่เอาไม่เอาอย่าเพี้ยนหนอไม่เอา
พูดแม่หางดี
ลูกไม่เอา
ไอ้อันนี้
แม่หางดีก็กินอย่างเดียวค่ะ ฟินค่ะฟิน
เนี่ยโม่เพิ่น
สวัสดีคุณแม่เสียงเพชรเห็นลูกชายอยากกินครับ
โอ้โห
แม่โมก็เลยถือโอกาสเลย
ถูกใจครับถูกใจ
ของแม่เอาเลย บ้านแม่ดอกจัดไปเลยมิ่งจัดไปเดี๋ยวแม่จัดให้
<laughs>
อยู่นิ่งเลยบ้านนี่
มาเลย
เฮ้ยกล้ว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 ย
กล้วยยาวของเพิ่นเด้อมิ่ง
ตามใจลูกไส้ครับ เป็นแบบเพิ่นอ่อนมึงเพิ่นอ่อน มันอยู่พ่อได้แกงมาแล้วครับผมบ่เลยนะเขาอีกแล้ว
ไปแล้วพูดนะ อีกแล้วอีกแล้ว ขออีกต้น ขออีกต้น
โอ
โอ้
้
ยสับหนีพ่อมิ่ง
สวัสดี
โอ้ย
แม่วันวิสาครับสวัสดีครับผม
พูดนะ
โอ้ยคุณแม่เดียไปคนเดียวแล้ววันนี้
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ
แม่สังเกตสวัสดี
คอยรับชมคลิปนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้
พาของมาเยี่ยมแม่เขาครับแม่ไม่ได้ไปหาก็เลยมาเยี่ยมแม่เลย
นะคะ อย่าลืม เข้ามารับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ ลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์